ข้อยสิเว้าให้ฟัง
เจ้ามีหยังสิเว้าให้ข้อยฟัง
ฟังแล้วเหยียบไว้ห้ามไปเว้าไสเหยียบไว้
เออ
ข่อยขึ้นข่าวว่าจะไปลักข้าวเพิ่นแม่นบ่
บ่
บ่จังไดเพิ่นก็ว่าจะไปลักข้าวเพิ่น
ข้อยบ่ได้ไปลัก
บ่ได้ไปลักเพิ่นก็สิว่า
ผู้ใดเว้าผู้ใดว่า
เพิ่นละว่า
ข้อยบ่ได้ไปลักจักเที่ยดอก
แต่บ่เชื่อแต่ไปมึงเด้อเพิ่นถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานที่ว่าจะไปลักข้าวเพิ่น
ข้อยบ่ได้ลักก็ยังว่าข้อยบ่ได้ลัก
เจ้าบ่ยอมรับแม่นบ่
บ่
ถ้าเจ้าบ่ยอมรับเอาไปให้พยาบาลเด้อปะเอาไปเห็นพยาบาลเอาไป
ข้อยยอมรับแล้วข้อยยอมรับว่าข้อยได้เอาอีหลีแล้วเอาเขา อย่าไปสอบเรือนผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าไปลักอีหยังอันนั้นมันข้าวข่อย